สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันวันยังหวานอยู่กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และแล้วก็อีกหนึ่งวันเท่านั้น
อะไร อีกหนึ่งวันอะไรคะ
เอาต้องตื่นเต้นนิดนึง
ทำไมคะ
ถึงกับวันพรุ่งนี้แล้วจะได้ดูคอนเสิร์ตซุปตา
โอ้ใช่พรุ่งนี้แล้ว
หลายคนเขาตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้อยู่
แน่นอนเลยเขาซ้อมกันสุดๆป่ารู้ไหมว่าเราจะได้เห็นอะไรบนเวทีคอนเสิร์ต
โอ้เดาไม่ถูก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มีภาพมีภาพเหล่าซุปตาตอนที่เขาซ้อมก่อนขึ้นเวทีเนี่ยมาให้ดู
เหมือนจะซ้อมจริง
เหมือนซ้อมจริงมาเรียกน้ำย่อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันจริงแล้ววันนี้เขาซ้อมหนักจัดหนักซ้อมแน่นซ้อมเต็มก่อนขึ้นเวทีค่ะไปชมค่ะ
คุณจับตามองทุกคนให้ดีๆแล้วคุณจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหน
โชว์ของเราเป็นเป็น part แซ่บครับ
มาก
เป็น part แซ่บเวอร์
ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาร่วมงานกันอ่าแล้วก็จัดเต็ม
จัดเต็มมาก
พวกเราพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วเหรอ
แบบมีของเยอะแล้วอยากปล่อยของแล้ว
สุดยอดเลยพี่พอ เดี๋ยวเราไปดูพี่พอเจ๋งมากครับในชีวิตต้องเห็นภาพอย่างเงี้ยจากพอ
ไหวไหมบอกเขาสิ
โอ้สบายมากนี่
ลุงไหวลุงไหวนะ
<laughs> จากเป็นคนที่เคยเชยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัว หาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจ็บมา
โชว์ของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลึกลับซับซ้อนนิดนึง <laughs> ซึ่งตอนนี้เราต้องทุกอย่างเป็นความลับครับ เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
ที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู
เจ๊บอกเราจะออกมาแซ่บแล้วทำไมมันหวานเจี๊ยบเนี่ย สคริปต์สคริปต์
ไม่ไม่มีเจ๊ไม่มีในสคริปต์ไม่มีเจ๊เดี๋ยวต่อยเลย
ฮะไหนทำไมหวานเนี่ย
ก็หวานแซ่บเวอร์ไงคะ
โอ้โห กำลังไปได้ดีแล้วเชียว
จริงๆผมก็ร้องเพลงแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้เต้นครับ พอมาเจอเต้นเข้าไปก็อื้อหือมึนเหมือนกัน
ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ร้องเพลงมัวแต่เต้นครับ ก็ก็เจออย่างนี้ก็มึนนิดหน่อยเหมือนกันครับ
ต้องเชียร์พี่ติ๊กเต้น
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
ในส่วนของซุปตาร์พวกเราพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง ถ้ายังไงนับเขาดาวน์ไปเลยนะคะ พรุ่งนี้ แปด ตุลาคมแน่นอน Impact Arena เจอกันค่ะ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you So สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงันงันๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut
Action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิม
เนี่ยว่าไม่ใช่ว่าคนดูอย่างเราจะตื่นเต้นเฉยๆนะหนูอ้อมนะ
ค่ะ
เราซุปตาเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างคนที่เป็นนักร้องอยู่ก็ก็เคยอาจจะเคยชินกับการมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วแหละแต่อีกหลายๆคนก็ไม่เคย
เขาก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะเป็นนักแสดงอย่าง
เป็นนักแสดงอย่างเดียวไงใช่ไหมฮะ
แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเขาก็นำไปช่วยเหลือค่ะ ผู้ประสบอุทกภัยนะคะ